การรถไฟแจ้งปรับเปลี่ยนเส้นทางงดเดินรถท้องถิ่นสายตะวันออกเฉียงเหนือหนองคายชั่วคราว นายนิรุต มณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าจากสถานการณ์ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ทำให้ช่วงเช้าของวันที่ 15 กันยายน 2564 ได้เกิดน้ำท่วมเส้นทางรถไฟระหว่างสถานีบำเหน็จณรงค์จัตุรัส ส่งผลกระทบให้ขบวนรถไฟในเส้นทางสายตะวันออกเฉียงเหนือสายหนองคาย ไม่สามารถเดินรถผ่านได้ จากการรถไฟจึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนเส้นทางการเดินรถสายหนองคาย ช่วงระหว่างสถานีบำเหน็จณรงค์จัตุรัส ไปใช้เส้นทางชุมทางแก่งคอย นครราชสีมา ชุมทางบัวใหญ่แทน พร้อมกับงดเดินทางขบวนรถไฟจำนวน 2 ขบวน ตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน 2564 เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง เพื่อความปลอดภัยผู้โดยสารดังนี้ 1. ขบวนรถด่วนที่ 75/76 กรุงเทพหนองคายกรุงเทพ ปรับเปลี่ยนเส้นทางชุมทางแก่งคอย ชุมทางบัวใหญ่ ไปใช้เส้นทางชุมทางแก่งคอย นครราชสีมา ชุมทางบัวใหญ่แทน 2. งดเดินรถขบวนท้องถิ่นที่ 433/434 ชุมทางแก่งคอย ชุมทางบัวใหญ่ ชุมทางแก่งคอย จึงได้สั่งให้ฝ่ายช่างโยธาเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ ขอให้พนักงานเจ้าหน้าที่บำรุงทางตรวจทางและเฝ้าระวังสังเกตระดับน้ำตลอด 24 ชั่วโมง โดยประชาชนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หมายเลขโทรศัพท์ 1690 ตลอด 24 ชั่วโมง ดิฉันม่อน สหัสวรรษ นุ่มสร้อย จบการรายงานข่าวค่ะ